เขาเห็นคนนี้ไว้เขาเปิดขายอยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมราคาดีจัง โอนเลยโอนเลยเขาอยากได้
พร้อมส่งเปล่าเอาแค่นี้พร้อมส่งเปล่า
เขาก็พร้อมส่งเธอพร้อมโอนเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Channel New Day นะคะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับวันใหม่อีกแล้ววันนี้นะคะวันใหม่อยู่บ้านคนเดียวก็เลยคิดแผนแกล้งพี่เต้ยออกอีกแล้วนะคะทุกคนคือต้องเกริ่นก่อนว่าพี่เต้ยอะช่วงนี้คือนางอะอยากได้ตู้มาเชลมากตู้มาเชลคืออะไรนี่ค่ะคือนางบ่นอยากได้มากซึ่งวันใหม่อ่ะก็เลยไปหามาให้นางแล้วนะคะจริงๆก็ไม่ได้ตามใจหรอกคิดแล้วแหละว่ามันจำเป็นหรือเปล่าหรือว่ามันยังไม่จำเป็นแต่จริงๆคือมันจำเป็นค่ะ <laughs> เวลาวันใหม่ไปข้างนอกบ่อยไปสังสรรค์กับเพื่อนบ่อยก็สามารถยกไปใช้งานได้นะคะก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าชีวิตเรานะคะต้องมีสีสันต้องมีบทเพลงอยู่ในใจทุกคนนะคะอาจจะเห็นว่าเออมันปงมันเปลืองมันนู่นมันนี่มันนั่นไม่อยากให้คิดว่าเฮ้ยช่องนิวเดย์ทำไมมันเปลืองจังวะมันซื้อนู่นซื้อนี่จริงๆไม่ได้รวยนะทุกคนแค่ซื้อความสุขให้ตัวเองเฉยๆแค่นั้นนะคะเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะซึ่งวันใหม่ไปหาซื้อตู้มาเชลให้พี่เต้ยแล้วนี่เอาให้ดูนี่ค่ะทุกคนได้ขนาดไซส์นี้นะคะตู้นี้นะคะวันใหม่ซื้อมาประมาณ หมื่นห้าพัน นะคะทุกคนซึ่งมันหายากมากถ้าทุกคนไม่เชื่อนะว่ามันขาดตลาดลองเดินไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ลองไปถามหาตู้มาเชลดูนะคะคือนางขาดตลาดมากและได้ตู้นี้มาคือแบบโอ้ดีใจเวอร์แต่การให้แบบธรรมดามันไม่ใช่ช่อง New Day ไงคะทุกคนคือช่วงเนี้ยกระแสไอ้นี่มาแรงไหมทุกคนคามุยคามุยคืออะไรเดี๋ยวขอแนะนำก่อนวันนี้ขอเสนอ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพาม
คามุยนั้นเป็นศัพท์ของการฉ้อโกงค่ะทุกคนคือวันใหม่อะไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งค่ะทุกคน
ซึ่งเป็นข่าวที่ผู้เสียหายนะคะ ได้ซื้อของออนไลน์เมื่อผู้เสียหายได้โอนเงินเข้าไปนะคะ ผู้ฉ้อโกงนะคะก็ส่งรูปเป็นคล้ายๆมีมค่ะ
เขียนว่าคามุยคามุยคือการวาร์ปหายตัวของในการ์ตูนเรื่องนารูโตะ
ทางผู้เสียหายนะคะก็เลยโพสต์ประสบการณ์นี้ลงทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
วันใหม่ก็เลยหยิบจับเอาประสบการณ์นั้นนะคะมาเป็นการแกล้งในครั้งนี้ค่ะทุกคนแต่บอกเลยนะคะว่าไม่ควรลอกเลียนแบบนะทุกคนการโกงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะโอเคเข้าเรื่องเลยคือวันใหม่อะ
จะหา Facebook ไว้เฟซหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นของเพื่อนของพี่ของอะไรก็ได้นะคะ แล้ว
โพสต์ว่าเออเนี่ยเขาขายตู้มาเชลนะ
จะขายไปมือสองในราคาถูก
ในราคาแค่หมื่นเดียว
ขายไปตั้ง ห้าพันนะทุกคน และที่สำคัญนะคือเป็น
มือสองของดีแบบเพิ่งใช้แค่ชั่วโมงเดียวอะไรประมาณนี้นะคะวันใหม่ก็จะให้เต้ดูเออเนี่ย
คนนี้เขาขายตู้มาเชลนะ เดี๋ยวหนูติดต่อให้ เดี๋ยวหนูซื้อให้เห็นพี่อยากได้พอดีราคามันเหลือแค่หมื่นบาทเอง
แล้ววันใหม่นะคะก็จะให้เพื่อนส่งมีมคามุยมาให้พี่เต้ยค่ะทุกคนและนั่นคือการฉ้อโกงของวันใหม่นะคะทุกคนแต่จริงๆแล้วคือเราจะทำการเซอร์ไพรส์ตู้มาเชลอันนี้นะคะนี่ซื้อมาให้แล้วเออโอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็ Channel New Day ของเราด้วยนะคะทุกคนไปเลย แล้วเขาเห็นโปสเตอร์ข้างหลังบ้านร่วงอะโป เตอร์ริเวอร์อะเธอไม่ไปเก็บมันสักที
แม่ง
อย่าไปเก็บเลยช่วงนี้โปสเตอร์ร่วงเหมือนทีมร่วงเลย ร่วงเก่งจริง
ไม่เอาไม่น่ารักพูดอย่างนี้ไม่น่ารักเต้นน่ารัก
ๆไม่ไม่รักก็ไม่ต้องรัก รักไม่ได้ บอกกับตัวเองเขาอยากร้องเพลงว่ะเธอทำเพลงให้เขา cover หน่อยดิ
ได้
ได้ปะเสียงเขา cover ได้ปะ
ได้อยู่
เสียเงินทองไม่ตายแต่เธอโอ๊ยจริงๆเหรอไม่ได้เหรอเธอตู้ที่เธออยากได้เขาเรียกว่าตู้อะไรนะยี่ห้ออะไรนะแชป
ไม่ได้ละ <laughs> ลำโพงไม่ได้เสื้อผ้ามาเช้าทำไม
เขาเห็นคนนี้ไว้เขาเปิดขายอยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมราคาดีจังมันแพงตัวเนี้ย
แค่ตู้ลำโพงอะนะเท่าไหร่มันเท่าไหร่
ราคามันจริงๆอะถ้าเป็นศูนย์ไทยมันก็จะเก้าพันกว่าบาทแต่ว่าถ้าเป็นของนอกมันก็ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้า
แล้วนี้อ่ะเนี่ยมันถูกอ่ะ
อ่ะก็เขียนว่าศูนย์นอกอะแล้วทำไมมันถูกอย่าง
ไม่รู้อ่ะหนูเห็นเขาอันนี้เขาขึ้นมา
อันนี้ในกลุ่มหรือเพื่อนในเฟซอะ
อันนี้ในกลุ่ม
ดีเนาะถ้าได้ก็ดีจัง
เอาไหมล่ะ
เอาจริงปะเนี่ย
บอกก่อนนะหนูจะให้ตู้มาเชลพี่จะให้อะไรหนูก่อน
พี่จะเกาหลังให้หนูทุกวันเลย
แค่เกาหลัง
พี่ให้หนูดัดฟัน
ดัดฟัน <laughs> เอา
กูดัดสามสี่รอบแล้วมึงรู้ทัน
พี่พูดพี่สัญญาแล้วนะว่าพี่จะให้หนูดัดฟันอะ
มันทันเขาเหรอราคาเนี่ยมันไม่ทันแล้วมันโพสไป
ไม่รู้พี่ก็ลองทักไปดิ
โพสไปจะชั่วโมงอยู่แล้วนะ
งั้นหนูลองทักไปนะ
ทักไปต้องซื้อนะถ้าทักไปไม่ซื้อเสียฟอร์มนะ
จะถามก่อนไงว่าเขายังอยู่ไหม
ถ้าถ้าอยู่ก็ต้องซื้อนะ
สัญญาก่อนว่าให้หนูดัดฟัน
โอเค
โอเคเปล่า
โอเค
แน่ใจนะ
ในใจทำไมให้ง่ายจังมันขอตั้งนานไม่เคยให้เลย
เดี๋ยวรอ ไม่หนูอยากดัดฟันในประเด็นอะ
กี่ชั่วโมง
<laughs> รอเขาตอบมา
คิวเบิร์นทูตัวนี้
คิวเบิร์นทูคืออะไรวะ
มันเป็นรุ่นมัน Marshall Q-Burn ทูแต่จริงๆอยากได้ตัวใหญ่
เฮ้ยนี่เขาตอบมาแล้วเนี่ยเธอ
ว่าเอาไหม
หมื่นเดียวพร้อมส่งเปล่าเอาแค่นี้พร้อมส่งเปล่า
เขาว่าพร้อมส่งเธอพร้อมโอนเปล่าใจใจหน่อย
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาใจนี่หรือเปล่า
เขาใจส่งอยู่แล้วเธอใจโอนหรือเปล่า
โอ๊ยไปเขี่ยตูดอะไรนะ
เสียงเหมือนตู้ที่เรายืมเพื่อนเราไปอ่ะที่ไปเขาใหญ่อ่ะจำได้ปะ
เออ
เออมันเป็นอย่างนั้นเลยเสียงมันจะใสเปลี่ยนแม่นมากคือแบบโอ้พระเจ้า
เขาบอกว่าราคาหมื่นเดียวเพิ่งใช้งานแค่สองชั่วโมงแล้วก็ขายทิ้งเพราะว่าจะไปเอาตัวใหม่อันนี้อ่ะเราเขาตอบมาแล้วกัน
เธอใจดีแปลกๆต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนเขาแน่เลย
เขาแค่อยากดัดฟัน ทุกคนคือตอนเนี้ยน่าเชื่อแบบเชื่อสนิทมากแต่รอเพื่อนตอบมาแล้วทักติดอะไรไม่รู้นะไม่ตอบสักที
Five minutes later.
พี่เต้ยพี่เต้ย พี่เต้ยเนี่ยเขาตอบมาแล้วเนี่ย
ตอบมาว่า
เนี่ยเขาส่งอันนี้มาแล้วเขาบอกว่าถ้าเอาตอนนี้เขาจะส่งฟรีให้เลยเขาอยู่แค่สระบุรีเอง
เอาเอาเอา
งั้นเขาโอนให้เลยนะ
โอนเลยโอนเลยเขาอยากได้
เขาโอนมาเลยนะ
โอนไปเลยเออ
เนี่ย
ทำไมมันไม่มีใครเอาวะเพราะว่ามันราคาดีมากเลย
เขาบอกว่าโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้
อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนให้
เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้อ่านผิด
โอนตามมาแล้วใช่ไหม
อืมโอนไปละ เอ้าเธอ
ว่า
มันส่งรูปคามุยมา
คืออะไรวะ
คามุยไงที่ว่ามันเป็นข่าวที่แบบว่าเขาส่งมาส่งเป็นมีมอะเป็นการฉ้อโกงมันคือการวาร์ปเว้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ย มันส่งคามุยมาแล้วมันก็บล็อกหนูไปแล้วเนี่ย
อ้าว เรียบร้อยโดนโกงบอกให้รอเขาส่งบัตรประชาชนมาก่อนทำไมไม่ให้เขาส่งมาก่อน
ก็พี่บอกว่าพี่อยากได้หนูก็เลยจะเอาให้พี่ไงก็เห็นมันอยู่แค่สระบุรีโอ้โหส่งมาซะรูปสวยเชียหมุนติ้วเลยคามุย
โอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้หมื่นหนึ่งเลยนะน่ะมีที่อยู่มันไหมมีเลขเลขเลขีบัญชีแคปไปปะได้แคปไปปะ
ไม่ม ก็มันบล็อกไปแล้วแล้วมันก็ลบเลขบัญชีออกเลยนะเห็นมันอะ
ว่าแล้วราคามันถูกตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
แจ้งตำรวจไหม
เราจะเอาหลักฐานไหนไปแจ้งเขา
แล้วไม่ได้แคปไม่ได้อะไรไว้เลยพี่ทำไงดีวะพี่แหละใจร้อนบอกให้หนูรีบโอนหนูก็ยังว่าอยู่มันจะโดนโกงไหม
ก็เห็นราคามันดีเนาะ
พี่อะไม่ศึกษาอะไรดีๆก่อนหนูบอกแล้วพี่เวลาพี่จะซื้ออะไรพี่เป็นคนชอบใจร้อนโดนคามุยเลยเป็นไงจะไปแจ้งตำรวจยังไงเนี่ยมันลบบัญชงบัญชีออกแล้วเนี่ย
แจ้งไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
รูปเลิกก็แคปไม่ได้ด้วยเนี่ย
เฟซมานะเฟซก็เข้าไม่ได้อีกโดนบล็อก
ก็ใช่ไงพี่แม่ง
พี่ขอโทษ โอ้ย
พี่อะทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
เอามาเช็ค ของปลอมเปล่า
คามุย
คืออะไรไม่รู้เรื่อง
ก็หนูอธิบายให้พี่ฟังแล้วไงนี่ก็คามุยไง
เอา
อย่าของหนูอย่ามายุ่ง
พี่ดูหน่อย
ของหนูอย่ามาแตะ
ที่ล้างจานอ่ะ
อย่ามาแตะของหนู
ของแท้ปะเนี่ยเฮ้ย
เพิ่งว่าไปอ่ะเพิ่งเหมือนดีใจไม่จริงอ่ะ
เฮ้ยของแท้หรือเปล่าเอาโค้ดมาเช็คดิ
เด้อเดียงดัง
กอดหน่อย
กันหนูใช่ไหม
ใช่
อ้าวไม่กันมาแซวเหรอ
เนี่ยเราไปแคมปิ้งที่ไหนแล้วเรามีแต่เสียงความบันเทิงแล้วทีเนี้ยโคตรเหมาะเลยจริง
หนูหนูยืมเขามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูทำคลิปแกล้งพี่หนูยืมเขามา นั่นน่ะตั้งกล้องอยู่อะ
กล้องมันไม่ได้ตั้งกล้องมันวางอยู่มึงถ่าย เลยแล้วเมื่อกี้ใครบล็อกเฟซมึง
เพื่อนคุยหนูยืมเพื่อนมา
เจ้าของเนี้ยนะ
เออไม่รักหนูแล้วเหรอ
ผมก็รู้ว่าพี่อยากได้จริงๆอ่ะ
หนูก็เอามาให้พี่แล้วนี่ไง
ก็ของเพื่อนไง
ของพี่
เพื่อนหนูยังซื้อใช้แล้ว
ของพี่
กูตื่นเต้นไม่ถูกแล้วนี้
ของพี่
แล้วมึงถ่ายจริงไหมกล้องอ่ะ
ขายจริงเอาของพี่
จริงไหม
แอลเก็บ
น่ะ
แต่บีดีของแพงเอาดีใจสิถึงเวลาดีใจแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าหนูอัดคลิปด้วยก็แกล้งอีกแล้วเนี่ย
หนูแกล้งหนูแกล้ง
นั่นไงก็แกล้งไง
ไม่หนูแกล้งโดนโกงแต่หนูซื้อมาให้พี่ทีหลังอะพี่ก็หัดดูตามาต เรือมั่งก่อนที่จะซื้อของเนี่ยเวลาอยากได้อะไรเนี่ยชอบใจร้อนกูจะเอาคือกูจะเอาให้ได้เลยอย่างเงี้ยอยากไม่ฟังไม่ฟัง
ครับฟังครับฟังครับใจเย็นๆครับน้องก็ต้องศึกษาก่อนเนาะอันนี้นะครับพี่จริงไหม
อันนี้ซื้อจริงๆหนูโทรหาเพื่อนก่อนมันเอาเงินหนูไปแล้วมั้งหมื่นนึงเนี่ย โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็ได้แกล้งพี่เต้ยเป็นที่สำเร็จแล้วนะคะและนางก็ได้ของรางวัลไปอีกแล้วค่ะทุกคน
แกล้งบ่อยๆนะ
ไม่แกล้งไม่เอาแล้วประเด็นน่ะคือหนูอยากสอนพี่มากๆเลยเรื่องการซื้อของเรื่องการรักษาของที่มันมีค่าที่มันอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยพี่สัญญากับคนที่ดูตอนนี้ด้วยว่าต่อไปนี้จะรักษาของอย่างดีอันนี้ได้มาทองได้มารถได้มาเงินได้มาขอให้พี่เก็บรักษามันดีๆสัญญา
ครับ สัญญาครับ
จำไว้นะทุกคนถ้าวันไหนพี่เต้ยไม่รักษาของผมอยากจะให้พี่เต้ยเอาเงินติดตัวแค่ร้อยบาทแล้วก็จะไม่ซื้อของให้เลยทั้งเดือนทั้งปี จะไม่ซื้อของให้เลยทั้งเดือนทั้งปี เพราะว่าปีนี้คือให้เยอะมากนะทุกคนยังไงนะคะก็ขอฝากทุกๆคนนะคะที่ดูคลิปนี้ด้วยนะคะเวลาจะซื้ออยากได้อะไรเงี้ยขอให้ศึกษาดีๆก่อนนะคะทุกคนซึ่งถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะทุกคนบางคนนะอาจจะแบบต้องยอมเงินไปเลยนะคะคือแบบไม่สามารถที่จะเอากลับมาคืนได้ถ้าใครนะคะอยากรู้นะคะว่าวันใหม่นะคะได้เงินจากไหนมาซื้อของขวัญให้พี่เต้ยนะคะก็นี่เลยนี่เลยนะคะทุกคนเกม Pressure Date นะคะทุกคนหรือว่าเกมคุกกี้รันในตำนาน
เฮ้ยมันเหมือน
คุณคุณปะ
เออเหมือนคุกกี้รันที่พี่เคยเล่นเลยนะ
อ่าฮะ ใช่วิธีเล่นนะคะก็แค่เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะคะแค่นี้ก็ได้โบนัสนะคะที่สำคัญคือตัวช่วยในการแตกโบนัสคือเยอะมากใช่และตอนนี้นะคะโบนัสแจกสูงสุดหนึ่งล้านบาทสนใจปะ
จริงวะ สนใจ
ถ้าสนใจนะคะก็ add ไลน์ไปเลยที่ แอท แอล เจ็ดแปดเก้า up นะคะใช่บอกว่ามาจากช่อง
มีแอดด้านหน้าด้วยใช่ปะ
New Day นะคะรับโบนัสฟรีทันทีเลย สิบเปอร์เซ็นต์
เขามีแอดมินด้วย
ใช่เขามีแอดมินตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
น่าสนใจจัง
อ่าฮะ add ไปเลยที่ แอท แอล เจ็ดแปดเก้า up นะคะทุกคน บ๊ายบาย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้แล้วก็ Channel New Day ของเราด้วยนะคะทุกคนไม่ต้องทำเป็น alert
ดีใจ
ไม่ไม่ไม่
ก่อนจะไปก่อนจะไปเขาเปิดเสียงให้ฟัง
เออ ไม่ต้องเปิด
ทุกคนผมจะเปิดคุณภาพเสียงของมาแชร์ให้ฟังนะผมจะเปิดอย่างละครึ่งเลยนะคือแบบดีมากอะเอาทดสอบเสียง อันนี้ครับอันนี้คือเสียงจากตู้เลยนะอ่ะทุกคนฟังว่ามันใสขนาดไหน
สปอนเซอร์ปะเนี่ย
ไม่แต่ว่าแม่งมันดีจริงอ่ะฟังเนี่ย
ทำไมไม่ต้องเปิดวะไม่เปิดไม่ได้หรอ
พอ
เอากำลังมันยังไงนะก็ยังเพิ่งเบื่อกันนะคะไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะว่าเราจะมีอะไรมาทำอะไรให้ทุกคนดูอีกนะคะทุกคน
คือ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปงครองเปงเปรงปองติงสิงกรองกองมองสังกรองปิง
ว้าย
Everybody shake it, baby.